นอกจากภาคเหนือนะคะ ขยับมาดูอีกจุดหนึ่งอีกหนึ่งพื้นที่ที่ถือว่าแรงงานพลัดถิ่นอยู่เยอะ โรงงานอุตสาหกรรมเยอะ
ครับ
ภาคตะวันออก
ตะวันออก
ใช่ค่ะ พื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ ล่าสุดทีมสื่อพลเมืองอยู่ดีมีแฮงนะคะ คุณผู้ชมพาไปคุยกับพี่หนูค่ะ คุณมงคลไตรพาน พี่หนูเนี่ยเป็นประธานสหภาพแรงงานคัลเลอร์มอเตอร์ประเทศไทย อีกหนึ่งบทบาทก็เป็นประธานกลุ่มสหภาพแรงงานภาคตะวันออก พี่หนูบอกในพื้นที่บ่อวินระยองนี่มีสมาชิกอยู่กว่า สองหมื่น คนนะคะ เขามีข้อเสนอด้วยค่ะ อยากจะให้เยียวยากลุ่มแรงงานทั้งในระบบนอกระบบในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายคนเข้าไม่ถึงสิทธิ์ หลายคนตกงานจากสถานการณ์นี้ค่ะ
จังหวัดที่ที่อยู่เนาะว่าเป็นระยองเป็นชลบุรี แล้วก็ ทุกๆจังหวัดนะเพราะว่าเรามีเครือข่าย เรามีเครือข่ายของสมานฉันท์แรงงานไทย ให้ช่วยเหลือเยียวยานะครับในเรื่องของ หนึ่ง ในกรณีที่ สถานประกอบการเนี่ยมีลูกจ้าง ที่ติดโควิดเนี่ย ก็คือให้ทางสถานประกอบการหรือโรงงานเนี่ยหาที่กักตัวให้ แล้วก็สอง คนที่ติดโควิดเนี่ย ก็ ก็ให้ทาง ในส่วนของโรงงานนะเนาะที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยส่วนได้ส่วนเสียเนี่ย ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยานี่แหละเงินเยียวยาก็เป็นสิ่งสำคัญนะเนาะเพราะว่า ในเมื่อเราติดโควิดแล้วอะไรต่างๆเราก็ไม่ได้รับค่าจ้าง หรือแม้ ถ้าเป็นคนงานเหมาค่าแรงนะก็คือไม่ได้รับค่าจ้าง อันนี้ก็ก็ให้ทั้งภาครัฐดูแลเรื่องเงินเยียวยา
คือพี่มงคลเล่าเลยนะก๊อตบอกว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยเอาเข้าจริงแรงงานทุกคนอยู่ในภาวะเสี่ยงที่จะไม่มั่นคงในชีวิตทั้งหมด
ครับ
คืออยู่ในเส้นขอบว่าหลายคนอาจจะตกงานก็ได้ คนที่เสี่ยงหนักๆก็คือเป็นกลุ่มแรงงานจ้างเหมาอะค่ะ แล้วก็อยู่ในบริษัท subcontract เป็น outsource ต่างๆ กลุ่มนี้ความมั่นคงค่อนข้างต่ำนะคะ แล้วเวลานี้หลายคนตกงานฉับพลัน ไม่มีงานก็ไม่มีรายได้ค่ะ ในโจทย์ที่สังคมไทยของแพงค่าแรงถูก ทางพี่มงคลและเครือข่ายก็เลยเสนอมาบอกว่าเยียวยาเถอะค่ะ เรื่องนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญที่ต้องทำค่ะ
ทั้งรัฐบาลเอง ก็ไม่ได้มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนาะ ปรับค่าจ้างขั้นต่ำให้กับคนงาน ที่เป็นคนงานรายวัน เป็นเหมาค่าแรง ซึ่งก็หลายปีมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันทำให้คนงานกลุ่มนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะอยู่ลำบาก ซึ่งเราก็มองไม่รู้หรอกว่าปีหน้ามันจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะเป็นแบบไหน มันสายพันธุ์ใหม่จะเข้ามา แล้วเราจะต้องใช้ชีวิตเราจะต้องเจอมันอีกอย่างไรในสถานการณ์ที่ของอะไรมันก็แพงขึ้น ต่างๆมันก็แพงขึ้น ซึ่งเราก็มองว่าในอนาคตหรือปีๆต่อไปเนี่ยถ้าค่าจ้างไม่ปรับขึ้นเนี่ย คนงานจะอยู่ลำบาก
พี่น้องต่างจังหวัดนี่ก็ต้องบอกตามตรงว่าคือได้รับผลกระทบค่อนค่อนข้างหนักนะเพราะว่า คือปกติก็คือรายได้คือเคยมีเหตุงานลงเวลาสิบสองชั่วโมงทุกทุกมื้อนี้ก็คือ งานปริมาณงานมันก็ลดลงรายได้มันก็ลดลงทุกอย่างก็ลดตาม แต่ว่า ส่วนหนึ่งที่มันมัน เฮ็ดให้พยุงประคับประคองกันอยู่ได้ในระดับหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ช่วยเหลือกัน ในมีการรวมกลุ่มแล้วก็ช่วยเหลือกันเองแล้วก็จะเห็นว่า คือหลายที่ที่มีสหภาพแรงงานเนี่ยเขาก็จะสหภาพแรงงานก็จะมี คือบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกโดยการเอาเงินของของสหภาพแรงงานมา อาจจะมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่บรรเทาเป็นระยะระยะไป
เนี่ยแหละครับ อย่างที่พี่บุญยืนบอกนะครับว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทบกันไม่น้อยครับ โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานครับ คือในช่วงปลายปีแบบนี้หลายคนก็หวังนะครับ ว่าจะมีเงินก้อนเป็นของขวัญของคนทำงาน คือเอาง่ายๆ คืออยากได้มีเงินไปลงทุนเพื่อตั้งต้นใหม่ในช่วงปีหน้าพี่แฟงครับแต่ว่าทำยังไงได้ปีนี้
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทบหนักจริงๆครับ
ค่ะ ไม่ต้องถึงเงินลงทุน แค่กลับบ้านจะซื้อของขวัญกลับไปฝากคนที่บ้านในช่วงปีใหม่อ่ะ
ครับ
โอ้โหมัน แหมพูดแล้วใจสั่นนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าอย่างไรเรื่องของแรงงานเนี่ยคุณผู้ชมต้องใช้คำว่าเปิดประเทศแล้ว
ครับ
ถ้าฟังจากเสียงสะท้อนของพี่มงคลพี่บุญยืน เปิดประเทศไม่ได้รับไม่ได้รับอานิสงส์จริงๆสำหรับพี่น้องแรงงานนะคะ อีกกลุ่มหนึ่ง